เรื่องการค้าชายแดนที่อย่างท่านผู้ว่ามานี่เป็นเรื่องสำคัญ ถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาพิพาทเรื่องชายแดน แต่ว่าเรื่องการค้าชายแดนก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถจะ move สินค้าจากอีสานไปลาวแล้วไปเวียดนามได้ เนื่องจากว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่ผลผลิตจากการเกษตรเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญต่อ จี ดี พี ของประเทศ เราจะทำไงให้เกษตรชลประทานเนี่ยคนปลูกมันปลูกข้าวหรือว่าปลูกอ้อยเนี่ยสามารถมีผลผลิตที่ที่มากขึ้น
ครับ
เพื่อทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น สิ่งที่ที่เซ็นทรัลเข้าไปทำก็คือว่านอกเหนือจากที่เราเปิดศูนย์การค้าที่เมืองหลักๆแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ เราเข้าไปลงทุนที่เมืองชายแดนทั้งหมด ที่เรามี plan ที่จะเปิดโรบินสันไลฟ์สไตล์ที่ หนองคาย มุกดาหาร นครพนม เพื่อเชื่อมตลาดชายแดน ผมคิดว่าการที่จะทำเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดชายแดนพวกนี้เนี่ยเพื่อดึงเอานักลงทุนเข้าไปเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็น เซ็นทรัลเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเข้าไป ทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยมันเจริญขึ้นมี service เข้าไปรับรองรับขึ้น แล้วก็ช่วยกันโปรโมทเรื่องการค้าชายแดนด้วย เหมือนกับการที่เราไปเปิดที่แม่สอดที่ตากเนี่ยฮะที่โรบินสันไลฟ์สไตล์คือรัฐบาลเนี่ยต้องเปิดมุมมองใหม่ในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจพิเศษที่รอบๆชายแดนนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
เพื่อ build ให้เกิด connectivity ด้วยกัน
ครับ
ถ้าตรงนั้นมันเจริญปุ๊บนี่ใช่ไหมฮะมันก็จะวิ่งออกมาที่ขอนแก่น วิ่งมาที่ที่โคราช
ครับ
นะฮะมันก็มีความเชื่อมโยงกัน ขอนแก่นเนี่ยจะอยู่ได้เนี่ยต้องผลักดันตัวเองให้เป็น international hub ในทุกมิติ
ครับ